สวัสดีครับผม อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะอ่าตอนนี้ผมอยู่กับพี่ทัศน์นะ คราวที่แล้วผมเรียกผิดนะ คราวที่แล้วผมเรียกเป็นพี่พัฒน์มั้ง นะ ตอนนี้เป็นพี่ทัศน์นะพี่ทัศน์ เดี๋ยวงวดคลิปนี้ผมอยากจะ คือมีสมาชิกถามมาเยอะ วันนั้นมีโทรมาหาผมเลยนะ โทรมาตาม Facebook อะ หารถ gravel เขาบอกตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะฮะ เสือหมอบ gravel หรือไม่ก็ไฮบริดก็ได้ รถไฮ gravel คือรถที่ ที่มันไม่ใช่เสือภูเขาอะ หนึ่งคือไม่ใช่เสือภูเขาสองเป็นเสือหมอบนะเขาจะเน้นไปทางเสือหมอบมากกว่า แต่ว่า คล้ายๆกับลุยได้
สวัสดีค่ะ ก็จักรยานเรานะคะ มาลองได้ทุกคันนะคะ ลองตามใจชอบได้เลย มีปัญหาอะไรจัดการให้ได้ค่ะ แล้วก็ราคาต่อรองกันได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
นี่คันนี้ คันนี้เป็นไหม อ่าคันนี้ก็น่าจะใช่นะใช่ไหมวะ เฟลนะฮะของเฟลอ่าใช่ดูปีกหลังนะฮะปีกหลังกว้างอยู่นะ เป็นดิสด้วยนะฮะ บางทีต้องดูหลายองค์ประกอบนะไม่ใช่ว่าดูอย่างเดียวแล้วก็ คือดูข้างหลังว่าถ้าเกิดเราขยายล้อเนี่ยมันจะไปได้ไหมเนาะมันจะสูงได้ไหมบางทีถ้าขยายล้อแล้วมันเบียด เนาะ ขยายล้อแล้วเบียดอ่าอย่างเงี้ยพอได้นะฮะ ดูกระตะเกียบหน้าตะเกียบหลังนะฮะ คันนี้ก็ได้นะ แต่คันนี้ขยายล้อน่าน่าจะเบียดบนแล้ว นะ นี่นะฮะอันนี้เป็น เอ่อ นี่อะไรวะ อันนี้เป็นอะไร โอ้ใจแอนใช่ป่ะ อ๋อสกอตสกอตสกอตนะฮะสกอตนี้ได้นะฮะได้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 อยู่นะฮะ นะ เสือหมอบจะเบียดหน่อย เนี่ยเอาพูดง่ายๆเสือหมอบเบียดมากเลยชิดสนิทเลยขยายล้อไม่ได้แล้วนะเนี่ยดูตรงล้อเนี่ยดูกับตะเกียบนะ เนาะคันนี้สวยจริง นี่คันนี้นะฮะ K นี่ โคน่านะฮะ โคน่าโคน่านี้ใช่แน่นอนนะฮะ Gravel Bike นี่ คันนี้ นะฮะแล้วยางก็เป็นยางนี้ด้วยนะฮะ นี่แหละของแท้เลยนะฮะ ยางตะกุยด้วยนะฮะ นี่ เดี๋ยวดูราคานะฮะเดี๋ยวมีไหม ผมดูให้ไว้ก่อน นะ ดูดูให้ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวสมาชิก อ่า ผมสรุปราคาให้เลยทีเดียวเนาะ คันนี้ก็ด้วย โอ้หลายคันนะเนี่ย โคน่านะโคน่าน่าน่าจะเป็นแบรนด์ที่ทำ gravel ได้ดีนะ ดิสเบรกนะฮะ อย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะฝุ่นนะเขาเดี๋ยวเขาขัดล้างให้นะฮะ เห็นหลายคันอยู่เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น disc นะฮะดิสเบรก ที่เห็นชัดๆก็เป็นดิสเบรกตรงนี้ไม่ใช่เนาะ ไอ rim brake คือน่าจะเป็นที่จับๆเนี่ยนะฮะก็คือมันขยายล้อไม่ได้เนาะมันมันมันฟิตเต็ม คันนี้คันนี้เป็นดิสเบรกแต่ว่าไม่น่าขยายล้อได้แล้วครับเพราะดูเบียดเบียดนะ ดูเบียดเบียดเมอริด้าคันนี้นะฮะ เนาะ พอดูข้างหลังก็เบียดเนาะ นี่นะฮะ ดูข้างหลังก็จะเบียดเฟรมหน่อย เนาะขยายปุ๊บก็จะติดนี้ อ่ะ มาแล้วนะฮะพี่ทัศน์มาแล้วอ่าเดี๋ยวลูกค้ามาไปลองใช่ไหม อ่ะคันนี้โคน่านี่ชัดเจนคันนี้ gravel bike นะฮะชัวร์ นี่เดี๋ยวให้พี่ทัศน์ดูราคาให้ หลายสมาชิกบอกว่าไหนๆก็ดูแล้วดูราคากันซะเลย นะฮะ เป็นทางเลือกนะ
สิบเอ็ดเกียร์เหมือนกันครับ
นี่สิบเอ็ด speed เป็นเป็นชิมาโน่เนาะ หนึ่งศูนย์ห้า อ่ะหนึ่งศูนย์ห้านะชิมาโน่หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้าเนาะ ค่ายชิมาโน่ฮะอ่าสิบเอ็ด speed เนาะ สิบเอ็ดคูณสองนะคือสองใบ
ไป
สองหมื่นเหมือนกัน
ครับ
นะฮะสองหมื่นแต่ถ้าเกิดซื้อคันเดียวลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าเกิดมาซื้อกับเพื่อนๆรวมกันได้สามคันเนี่ยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ลดอีกนะฮะ อ่าโคน่าคันนี้นะฮะชุดขับเป็นหนึ่งศูนย์ห้า สิบเอ็ด speed นะฮะดิสเบรกนะ นี่นะฮะ อ่ะเมื่อกี้ผมเห็นโคน่าอีกคันหนึ่งอ่าเดี๋ยวมาลองดู นี่เราดูสดๆเลยเนี่ย กดกันเรียวๆเลยนะฮะลูกค้ามาก็ดูกันอย่างเงี้ย นี่ถ้าลูกค้ามาไม่เป็นไรนะมาทักได้นะไม่ต้องกลัวนะพี่ทัศน์แกโอเคนะฮะให้ดูทุกคันนะ อยากลองคันไหนเดี๋ยวพี่ทัศน์เอาลงมาลองให้ นะ นี่นะฮะโคน่าคันนี้ไซส์ นี่ คันนี้หมื่นแปดเองนะฮะ
นี่สิบเกียร์
ไซส์เป็นไทก้าสิบเกียร์นะฮะเป็น disc นะฮะ S สี่แปด เนาะ
ครับ
ไซส์สี่แปดเนี่ยสำหรับ ชายไทยนะฮะหกร้อยหกสิบห้าสบายๆนะฮะเอ๊ะโคน่าคันเมื่อกี้ไซส์เท่าไหร่ไม่รู้คันใหญ่อยู่เนาะ คันนู้น
ใหญ่กว่าคัน เออเรียบร้อย
จำได้ไหมเมื่อกี้ รีรีวายรีวาย return แหมไม่มีปุ่ม return นะฮะ โค้ดเยอะเลยจำไม่ได้อ่ะเนี่ยต้องดูโค้ดตรงนี้นะเขาเขาดูโค้ดกันตรงนี้นะฮะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวตอนซื้อจักรยานเขาลบออกให้นะไม่ต้องกลัวนะเขาเขียนไว้เฉยๆ
สี่แปด
อันนี้สี่แปดโอ้ยสี่แปดนี่เหรอ
ครับ
เท่ากันนี่
เท่ากัน
ดูแต่ดูเหมือนคันนี้ใหญ่เนาะ
ครับ
ด้วยความที่ล้อมั้ง คันนี้ล้อมันเป็นล้อนี่แล้วนะฮะล้อเตรียม เตรียมสำหรับออกทริปแล้ว อ่ะเมื่อกี้ผมเห็นอีกคันหนึ่งน่าจะเป็นคันนี้นี่ เฟล เฟลคันนี้น่าจะ ได้นะได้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 ผมว่า เนาะดูสภาพแล้วอัพยางได้
เก้าสามหก
เนาะแต่ว่า ชุดขับมัน อ่าชุดขับก็โอเค เป็น disc นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นหมื่นห้าเองอ่าเฟลนี่ของแบรนด์อเมริกานะฮะหมื่นห้าเอง เฟลนะปีกนางฟ้านี่สัญลักษณ์นี่ปีกนางฟ้านะปีกนางฟ้า หมื่นห้าพันบาทนะฮะเป็นคาลิตนะ
ครับ
เนี่ยราคาอยู่ที่ตรงนี้นะฮะอยู่ที่ชุดขับด้วยเนาะ
ใช่
สี่สิบหก นะไซส์สี่หกเองข้อตั้ง สี่หกห้าเอ็ดนะฮะ อ่าคันนี้ไม่น่าคันนี้น่าจะใช่ด้วยนะสกอตคันนี้ด้วยนี่ คันนี้ก็ gravel นะฮะ gravel ได้ gravel bike นี่เนี่ยดูดอกยางนะ อัพอัพใหญ่กว่านี้ได้อีกนะ คันนี้สกอตนะฮะ สองหมื่นนะฮะเป็นไทก้าเนาะ
ครับ
อ่าไทก้าเป็นเฟรมอลูหมดนะ
เพื่อมาลง
ที่ดูนี้เป็นเฟรมอลูหมดนะฮะเมื่อกี้ทุกคันที่เฟรมอลูหมดเนาะ
ครับ
แล้วคันนี้คันหนึ่ง คันนี้ของ แบรนด์อะไรเนี่ย
หลุย
ฮะ
หลุยใช่ไหม
หลุยกานัวเหรอหลุยใช่ไหม
แปดศูนย์หก
ของอ๋อหลุยใช่ไหม
หลุย
ไม่ใช่หลุยกานัวนะหลุยนะฮะหลุยวิกตองเหรอ <laughs> คันนี้หนึ่งศูนย์ห้านะผมเห็นแวบๆนะชุดขับหนึ่งศูนย์ห้า ชุดขับหนึ่งศูนย์ห้านะอันนี้สองหมื่นสามเลยนะ
ครับสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ลดแล้วแล้วจากสองหมื่นห้านะฮะเหลือสองหมื่นสามนะสิบเอ็ด speed หนึ่งศูนย์ห้านะฮะ ยี่ห้อหลุยนะ
ครับเดี๋ยว
หลุยกานัวเนี่ยเนาะ
ซื้อ ครับจะซื้อรถอีกที
อ่า ลดอีกลดอีกนะฮะ
ครับ
ลดได้อีกไม่ต้องกลัวลองมาถามดูเพราะว่าเนี่ยจะเห็นได้ว่ารถรถสเปคเนี่ยเอ้ไซส์เท่าไหร่นะ
ไอ้ตัวนี้ห้าสิบ
ห้าสิบก็สูงสักร้อยเจ็ดสิบเนาะ
ครับ
นี่นะฮะ อ่าตรงนี้ผ่านไปอันนี้คงไม่ใช่เมอริด้าคันนี้ไม่น่าจะใช่ไม่เป็นไร
ได้
ฮะ
นิดเหมือนกัน
กานัวไหม
จานัวครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่กานัวกาเวลไหม
เก้า
แต่ดูมันขยายล้อตรงเฟรมมันชิดจังเลยอ่ะ
สอง
น่าจะ ได้ไซส์ประมาณหนึ่งเนาะ ขยายล้อไม่น่าจะได้เยอะน่าจะได้ล้อได้ไซส์ประมาณหนึ่งนะฮะ ล้อเจ็ดร้อยนะ คือที่ต่างกันคืออีกอย่างหนึ่งคือ มันใช้ล้อเจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อยซีเนาะในการลุยเนาะไม่เหมือนไม่เหมือนพวกเสือเสือภูเขาเนาะ เมอริด้าคันนี้นะฮะ
เก้าสามสอง
นี่วันนี้ gravel ล้วนๆเลยนะฮะ อันนี้หมื่นห้าเองนะฮะ Merida คันนี้ก็คือเป็นโซล่าเนาะ
ครับ
เนี่ยราคามันจะขึ้นอยู่กับชุดขับด้วยเนาะ
ครับ
ชุดขับโซล่าคาลิดแล้วก็ไทก้าหนึ่งศูนย์ห้าอะไรนี้ อันนี้ท่อตั้งห้าสิบสองนะ ไซส์ใหญ่หน่อย สักร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ
ครับ
ดิสนะฮะ เนี่ยหมื่นห้านะฮะ ราคานี้ลดได้อีกนะ อ่ะ ตรงนี้แถวนี้น่าไม่น่าจะมีละ